ถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ต้องขัง ยี่สิบเอ็ด ไร่ เรือนจำมีมาตรฐานอัตราความจุผู้ต้องขังจำนวน สามพันหนึ่งร้อย คน การอบรมจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้โทษปล่อยตัวแล้วจำนวน ห้า
เป็นผู้แทนพระองค์ เป็นประธานในพิธีปิด และมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ต้องขังที่ผ่านการอบรม และสร้างเครือข่าย สุดท้ายแล้วเกิดความ
ในหลวงตอบว่าดีชีวิตใหม่ทำให้ได้ ให้แล้วนะชีวิตใหม่ทำให้ได้ ยังหนุ่มยังแน่น และก่อนในหลวงจะจากไปในหลวงบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะ
ตั้งแต่วันแรกที่ผมก้าวออกจากเรือนจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนครับ หัวหน้าเต
<laughs>
สำเร็จ แต่วันนี้ต้องยอมรับเลยว่ามาฟังคุณวรชิตพูดแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ไม่ต้องพูดอะไรต่อแล้ว เพราะว่าทั้งหมดของโครงการนะคะได้ได้กล่าวออกมาหมดแล้วนะคะ ทุกท่านน่าจะได้เห็นว่านี่คือตัวชี้วัดที่สำคัญของกระบวนการอบรมและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือกระบวนการในเรือนจำในการของในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตั้งแต่พฤติกรรมตั้งแต่ความคิดทัศนคติต่างๆและตลอดจนถึงการที่ได้ประดับองค์ความรู้ชิ้นสำคัญนะคะในการที่จะนำไปสู่การดำเนินชีวิตซึ่งก็สิ่งที่ผ่านมาในการกระทำผิดไปนั้นก็เป็นเรื่องของอดีตและเชื่อว่าทั้งสองท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยด้วยการนำไปเป็นเรื่องของบทเรียนที่สำคัญนะคะแต่เรื่องของพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงพระราชทานให้ก็เชื่อว่าพระองค์ท่านนั้นมีความถ้าได้นำความกราบบังคมทูลในเรื่องที่ได้ฟังในวันนี้ก็พระองค์ท่านก็คงจะมีความสุขนะคะที่ที่ได้เห็นตัวอย่างความสำเร็จคือจริงๆแล้วต้องต้องแอบบอกตรงนี้ <laughs> แต่แอบบอกหลายท่านว่าจริงๆเคสของคุณวรชิตน่ะนะคะจริงเราได้แอบเห็นว่าเขาทำอยู่ด้วยความตั้งใจแต่ว่าทำเหงาๆไปหน่อยทำอยู่คนเดียวนะคะก็ได้กราบบังคมทูลแล้วก็พระองค์ท่านก็เลยให้จิตอาสาซึ่งเราได้ไปช่วยกันนะคะเราได้ไปช่วยกันก็แล้วจิตอาสาเขาก็ได้ส่งคลิป <laughs> ในตอนที่ได้ไปลงพื้นที่นะคะก็ได้เปิดถวายก็พระองค์ท่านก็มีความสุขที่ที่ได้เห็นอย่างทุกข้อในเรื่องของจุดประสงค์ในการอบรมนั้นนะคะจะเห็นว่าในเรื่องของข้อที่หนึ่งเลยคือเรื่องของการพัฒนาตนเองนะคะอันนี้คงไม่ต้องอธิบายเพราะว่าคุณวรชิตได้ทำให้ทุกท่านเห็นแล้วนะคะว่าเปลี่ยนไปอย่างไรนะคะแล้วเป้าหมายในชีวิตเห็นที่จะมุ่งไปต่อไปนี้นะคะทีนี้ไม่ว่ายน้ำแบบไม่มีทิศทางละตอนนี้ขึ้นเรือพร้อมที่จะขึ้นถึงฝั่งแล้วก็ไปทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตของตนเองแล้วก็ครอบครัวและสังคมมีความสุขต่อไปนะคะซึ่งตามแนวพระราชดำริแล้วอย่างที่บอกที่ที่ที่ท่านได้บอกไว้เลยว่า เงินไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตนะคะ เงินไม่ใช่เป้าหมายในชีวิต เมื่อ เมื่อ เมื่อเราคิดแบบนี้มันก็จะไม่มีความทุกข์ที่จะต้องไปหาเงิน แต่ให้เงินวิ่งมาหาเราใช่ไหมคะ ถ้าเรามีโคกหนองนา เงินก็วิ่งมาหาเรานะคะ ความสุขก็จะเกิดขึ้นในตัวเรา แล้วก็ได้แบ่งออกไปนะคะ ได้แบ่งปันออกไป อันนี้คือจุดมุ่งหมายอย่างสำคัญยิ่งในเรื่องของเอ่อการฝึกอบรมโครงการในพระราชดำรินี้นะคะ ก็คือเรื่องของการพัฒนาตนเอง และข้อที่สองที่เอ่อจะเห็นได้ชัดจากคำบอกเล่านะคะ ก็คือเมื่อทำทำไปแล้วเนี่ย ครูพาทำก็ไม่ทิ้ง ทางเรือนจำก็ไม่ทิ้งนะคะ แล้วก็แน่นอนพระองค์ท่านก็มีสายพระเนตรพระกรรณถึง แล้วก็มีพี่ๆครูพาธรรมจิตอาสานะคะ ทุกๆท่านที่ที่ลงไปช่วยกัน และที่สำคัญอันนี้น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งถ้าดูจากเสื้อแล้ว ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อเสื้อของโคกหนองนาต้องมีหรือยังคะ เอ่อในรุ่นนะคะ มีมีสองสีแบบที่ เยอะมากค่ะในการทำดูแลพื้นที่โครงการ ที่ว่าได้ได้
พร้อมครับ พร้อมครับ